สวัสดีครับ พบกับพวกเราครัวรถถัง ดีมาก กับเมนูวันนี้นะครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เราจะมาดูกันว่าส่วนผสมและก็วิธีการทำจะทำอย่างไร ไปดูกันครับ ครับ อันดับแรกนะครับ น้ำมันครับ น้ำมันพืช พอไหม มาสามช้อนโต๊ะ กระเทียมครับ ผัดจนหอมนะครับ
กลิ่นเริ่มหอมแล้ว
หอมไหม ต่อไปเป็นเนื้อไก่ครับ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยสองสามตัว ปรุงรสครับด้วยน้ำมันซอสหอยนางรมครับ
ไม่คาวเลย
ประมาณสามช้อนนะครับ อาจจะนั่นครับซอสหอยนางรมหน่อย ประมาณสองช้อนนะครับ ก็น้ำตาลครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับเพื่อตัดรส ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ต่อไปก็เป็นเม็ดมะม่วงครับเม็ดมะม่วงลงไปเลย ไปเรื่อยๆนะครับ จนเม็ดมะม่วงเริ่มนิ่มลงระดับหนึ่ง ต่อไปก็จะใส่ประเภทผักนะครับ เริ่มที่หอมใหญ่ก่อนนะครับ ไปก็เป็นพริกนะครับ แล้วก็เป็นเห็ด ก็ต้นหอมพร้อมกันเลย ผัดเรื่อยๆนะครับจนเห็ดสุก
อยู่กับพี่เลย
พอเห็ดแล้วก็ผักทุกอย่างเริ่มสุกก็ปิดไฟนะครับ
หอมแบบว่าหอมมาก
จานครับ เรียบร้อยครับ